และจุด B ที่จุด A และจุด B เราหาจุด A ก่อนได้ไหม
ได้ครับ
จุด A หาได้จากอะไร บี เอ หาได้จากอะไรนะ บี เอ หาได้จากสมการเมื่อกี้
ประการ B เท่ากับมิวศูนย์
อ่า เท่ากับมิวศูนย์
I
I
ส่วนด้วยสองพาย
I
ส่วนด้วยสองพาย
R
r
ส่วนด้วย
สองพาย r
สองพาย r ทีนี้มิวศูนย์เป็นเท่าไหร่นะมิวศูนย์
มิวศูนย์คือสี่พายกำลังสองคูณสิบ
สี่พาย
ยกกำลังเจ็ดลบเจ็ดสี่พายกำลังสองเออสี่สี่พาย
กำลังสองอะไรล่ะ
สี่พายคูณสิบ
คูณสิบ
คูณสิบกำลังลบเจ็ด
เจ็ด
i คือ
ไอคือไอคืออะไรปะ
i คือเท่าไหร่ในนี่นี่ดูข้อสองก่อน
สองจุดศูนย์
ไอคือ
ก็คือสองใช่ไหมหารด้วย
สองพาย
สองพายคูณด้วย
สอง
สอง
r มันเท่าไหร่ r ที่จุด A เท่าไหร่
สอง
สองเซนติเมตรก็คือสอง
สองเซนสอง คูณสิบลบสอง
คูณสิบกำลังลบสองอ่ะตัดตัดทอน ตัดทอนตัดทอน
สองพายตัด
อ่ะตัด
ตัดสี่พาย
ได้สอง
ได้สอง
ได้สองสอง
สองตัดสอง
สองตัดสอง
ตัดสองได้อีกปุ๊บสรุปข้อนี้ตอบเท่าไหร่
สองศูนย์ สอง
สองคูณสิบลบ
คูณ
ศูนย์คูณ
ห้าครับ
สองคูณสิบลบห้าเทสลา
ได้สองคูณสิบกำลังลบห้าหน่วยเป็น
ได้เลย เราต้องตั้งใจเรียนหน่อย
เทสลา
เทสลา
โอ้ย
ทีนี้ดู B
กินนี้
B ที่จุด B บ้างมิวศูนย์ I ใช้สมการเดิมส่วนด้วยสองพาย R ใช่ไหมพายศูนย์มิวไอครูพูดผิดมิวศูนย์ก็คือสี่พายคูณสิบกำลังลบเจ็ดเหมือนเดิม I เป็นเท่าไหร่ I
ห้า
ดูคนละข้อ
สี่
ข้อนี้นะข้อสอง I กี่แอมแปร์
สอง
ก็คือสองแอมแปร์หารด้วย
ตามด้วยสองพาย
สองพายคูณ
คูณห้า
คูณอะไรระยะมันห่างเท่าไหร่ B
ห้า ห้า
ห่างห้า ห้าคูณสิบกำลังลบ
สอง
สองอ่ะตัด
สี่สอง
อันนี้ตัดใช่ไหมอันนี้ได้สองอันนี้ตัดได้อีกไหม
สอง
ตัดตัดอะไรล่ะข้างบนเป็นสองสองคูณสองได้
สี่
สี่
สี่หารห้าได้
สี่หารห้า
ศูนย์จุด
ศูนย์
เครื่องคิดเลขเลยเหรอได้เท่าไหร่สี่หารห้าใส่ศูนย์ใส่จุดเติมศูนย์หลังเลขสี่ห้าอะไรได้สี่สิบ
ห้าแปด
ศูนย์จุดแปด
เออก็ตอบศูนย์จุดแปดคูณสิบกำลัง
ลบห้า
ลบห้าหน่วยเป็น
เทสลา
เทสลา
สิบ
เสร็จง่ายๆ
โอ้ ไปเรียนอนุซ้ำเรียนอนุบาลตัวนี้
ง่ายไหม ง่ายนะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าให้วาดภาพแสดงทิศทางด้วย ก็คือให้วาดภาพแสดงทิศทางของสนามแม่เหล็กด้วยครูถาม อันนี้เขาบอกว่าเราเอาเส้นลวดตัวนำเนี่ยขนาดสองแอมแปร์มาวางไว้ให้หาที่จุด A และ B เวลาที่เขาวางไว้เนี่ยเขาบอกว่าเส้นลวดเส้นเนี้ยมันกำลังพุ่งออกจากกระดาษนึกภาพอย่างเงี้ยพุ่งอย่างเงี้ยขึ้นออก
ครับ
อย่างเงี้ยพุ่งออกจากกระดาษนะพุ่งออกจากกระดาษแปลว่าตอนนี้เรากำลังดูที่ภาพตัดด้านบนของปากกาที่หนูจิ้มลงไปในกระดาษอยู่ แล้วจุด A จุด A อยู่ตรงนี้ อันนี้พุ่งออกนิ้วโป้งหนูจะต้องพุ่งออกแบบนี้ออกจากกระดาษ
ครับ
แปลว่าที่จุด A เนี่ยจะหมุนตามเข็มหรือทวนเข็ม
ทวนเข็ม
ทวนเข็ม
แปลว่าอันนี้ก็จะเป็นทวนเข็ม ข้อนี้หนูก็จะวาดแบบนี้ขึ้นมาเป็นรูปสอง ที่จุด B อ่ะตามหรือทวน ขึ้นแบบนี้แต่ดูที่จุด B เฉยๆ ก็พุ่งออกเหมือนกันถูกไหม
ครับทวนเหมือนกัน
มันก็ทวนเข็มเหมือนกัน เราก็จะวาดเป็นลูกศรแบบนี้ ข้อนี้ก็วาดแค่นี้เลย ทิศทางตอบว่า ทิศทวนเข็ม นาฬิกา
แค่นี้บ่ครับ
เสร็จ
โอ้มันก็เกินไป
เสร็จเรื่องนี้
เบิดไงซ้ำเรียน
จดหรือยังก่อน
ซ้ำซ้ำเรียนอนุบาลเอาถ้า
จดอยู่แล้วเนี่ย
ประธานจุดไป
จดหรือยัง
ฟังไปมันมันบ่เข้าใจเด้ครับ ต้องฟังเลยก่อน
อ่า ไม่งั้นไปตามเนาะตามในคลิปเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปจดตามในคลิป ส่วนคนที่อยู่ในคลิปหนูก็หยุดแล้วก็จดแล้วก็ไปต่อ มาเรื่องต่อมานะคะ สนามแม่เหล็กจากกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดวงกลม อันนี้คือการทดลองเมื่อกี้ถ่ายมา อันนี้คือการทดลองที่ทำกันเอง ที่วันนั้นแบกขึ้นไปในห้องอาคารห้า
ครับ
แต่ไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าหมดเวลา ก็คือเราเอาชุดการทดลองที่ข้างในเนี่ยเป็นผงตะไบเหล็ก ลอยอยู่ในน้ำมัน เอามาสั่นกระจายกระจายให้มันสั่นแบบสม่ำเสมอเลย แล้วตรงนี้เอาเส้นลวด จากที่เราเรียนเมื่อกี้เส้นลวดมันเป็นเส้นตรงเฉยๆแบบนี้ถูกไหม
ครับ
ทีนี้เราเอาเส้นลวดอะมาโค้งเป็นวงกลมนะ ครึ่งหนึ่งอยู่ข้างบน อันนี้คือถ่ายครึ่งข้างบน
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งอยู่ด้านล่างฐานตัวนี้
ไวไฟเขามัน
นั่นนั่นไปเอามาดูซินั่นนะ แล้วทีนี้พอเราเอาไฟปล่อยเข้ามาตามตามสายไฟเนี่ย สีแดงกับสีดำ แล้วปล่อยสายปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้ามาปุ๊บ มันจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กนะคะ มันจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก วิธีการดูสนามแม่เหล็กคือจะดูแบบนี้ นี่เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นรูปวงกลม แบบ กระจายแบบนี้แหละ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าผงตะไบเหล็กเนี่ยมันเป็นเส้นๆเห็นใช่ไหมนี่
ครับเห็นอยู่ครับ
เออถ้าเราดูดีๆมันจะเห็นเหมือนแบบผงตะไบเหล็กมันมาเรียงตัวกันเป็นเส้นๆวิธีการหาหาง่ายๆก็คือ ให้สี่นิ้วสี่นิ้วนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยแทนทิศทางของ I สี่นิ้วแทน I I ไปทางไหนอย่างอันนี้ I ขึ้นข้างบนถูกไหมอย่างอันนี้คือ I ขึ้นข้างบนเราก็แทน แล้วนิ้วโป้งหนูจะเป็นแบบนี้ ใช้มือขวานะคะ นิ้วโป้งชี้ไปฝั่งไหนแปลว่าฝั่งนั้นเป็นขั้ว เหนือ นิ้วโป้งชี้มาด้านนี้แปลว่าฝั่งนี้เป็นขั้วเหนือ ส่วนด้านตรงข้ามขั้วเหนือก็ต้องเป็นขั้ว ใต้แปลว่าฝั่งนี้เป็นเหนือฝั่งนี้เป็นใต้ สี่นิ้วตามทิศของ
เอฟ
กระแส
ไอ
I นะตามทิศของกระแส I เพราะว่า I เนี่ยมันวิ่งม้วนเป็นขดลวดใช่ไหมสี่นิ้วเราสามารถม้วนเหมือนขดลวดได้
ผมครับ
โอเคนะ สรุปก็คือเมื่อนำเส้นลวดมาขดเป็นวงกลมแล้วผ่านกระแสเข้าไปจะทำให้เกิดอะไรขึ้น
สนามแม่เหล็ก
เก่งมากเกิดสนาม แม่เหล็ก ตรงนี้จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้น ทันนะ
ครับ
ได้ไหม
ได้อยู่
อันเมื่อกี้นี่นิ้วโป้งแทน I แต่ทีนี้สี่นิ้วแทน I ต่างกัน เนาะ กรณีนี้นี้กรณีนี้ขดลวดมันโค้งเราก็เลยเอา I เป็นสี่นิ้วเพราะสี่นิ้วเราสามารถโค้งได้ มาดูตรงนี้บ้าง สมการ เขาบอกว่าสรุปนิดนึงจากการตรวจสอบทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นกับกระแสไฟฟ้าพบว่าจะเป็นไปตามกฎมืออะไร เราใช้มืออะไรอยู่
มือขวา
เอออันเนี้ยเป็นไปตามกฎมือขวา นะคะโดยทิศทางของกระแสตามแนวโค้งของเส้นลวดเราจะแทนด้วยอะไร
ไอ อี
I นั่นแหละ
มือ
ใช้มือส่วนไหนของมือ
นิ้วโป้ง
ไม่ไม่ไม่สี่นิ้วแทนด้วยสี่ นิ้ว แทน I นะนะนี่คือแทน I ที่อยู่ในขดลวดเป็นวงกลม ทิศของขั้วเหนือแทนด้วยอะไร
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง นิ้วโป้งชี้ไปด้านไหนด้านนั้นเป็นขั้วเหนือนะคะ นี่ใช้เป็นกฎมือขวาสี่นิ้วแทน I นิ้วโป้งชี้ไปทางทิศเหนือ สมการที่เราหาล่ะเป็นยังไงสมการก็คือจะใช้เป็นมิวศูนย์ n n คือจำนวนรอบ ว่ามันมีกี่รอบ I I คือกระแสส่วนด้วย สอง เอ แต่ A ทีนี้คือ
รัศมี
รัศมีของวงกลมเนี่ยตรงเนี้ยรัศมีเท่าไหร่ นะคะ
รัศมีร้อยแปดสิบ
เป็นรัศมีของวงกลม ก็ดูว่าขดลวดที่เป็นวงกลมรัศมีเท่าไหร่ก็มาแทนนี้ เอาใหม่
ร้อยแปดสิบ
มิวศูนย์ เอ็น ไอ ส่วน
สองเอ
สองเอ แต่ถ้าเส้นลวดตรงเมื่อกี้คือมิวศูนย์ I ส่วนด้วยสองพาย r เห็นไหมสมการต่างกันแล้วนะ
สองพายอาร์
แค่ตรงกับม้วนสมการก็ต่างกัน ดูอันนี้บ้างอะลองทำไปด้วยกันเลย ขดลวดวงกลมรัศมีเป็น
อาร์
พายเซนติเมตรจำนวนกี่รอบ
ห้าสิบ
ห้า
ห้าสิบ รอบ เดี๋ยวแทนเป็นตัวแปรเลย อันนี้ตัวแปรอะไรรัศมีพาย รัศมี ครูใช้เป็นอะไรนะเมื่อกี้ ไม่ใช่ r นะ
รัศมีคือคือ
เอ
A เมื่อกี้ใช้เป็น A ถูกไหมเนี่ยเนี่ยสมการรัศมีเป็น
ครับ
A นี่เห็นไหมจำนวน ห้าสิบ รอบคือตัว
N
N ใหญ่ มีกระแสไฟฟ้าผ่านนี้คือตัว
ไอ
I ความเข้มของสนามแม่เหล็กที่จุดกึ่งกลางคือถามหาอะไร
อาร์
B
บี
B นะ B หา B B หาได้จากอะไรนะ B เท่ากับมิว
ศูนย์
ศูนย์
I
I
ส่วนด้วย
ส่วนด้วย
สองพาย
สองเอ
A
สอง A แต่ว่าขาดตัวหนึ่งไปขาดอะไรไป
สอง A N
N อยู่ตรงไหนข้างบน
N อยู่ข้างบนครับ
ใช่ไหม N จะอยู่ตรงไหนก็ได้นะสามตัวนี้จะเรียงยังไงก็ได้อะไรขึ้นก่อนก็ได้ แต่เขาจะนิยมเอามิวศูนย์ขึ้นก่อน แต่มันออกมาก็คือมีค่าเท่ากัน อ่ะคำนวณมิวศูนย์มีค่าเป็นสี่อะไร
สี่พาย
สี่พาย
คูณสิบ
คูณสิบกำลัง
ยกกำลังลบเจ็ด
ลบเจ็ด i เท่าไหร่ i
สองจุดห้า
I
คูณ ศูนย์จุดห้า n เป็นกี่รอบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ รอบ หารด้วยสองก็คือสอง a เท่าไหร่
อาร์
a คือพาย แต่พายหน่วยเป็นอะไรเนี่ย
เซนติเมตร
นี่คือ
เซนติก็ต้องคูณสิบกำลังลบ
ลบสอง
สองตัดกัน ตัดตัดตัดได้
สอง
สอง สองคูณห้าสิบได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยคูณศูนย์จุดห้าได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณศูนย์จุดห้าเป็นร้อยห้าสิบ
อืมร้อยคูณศูนย์จุดห้า
ร้อยคูณศูนย์ห้าใช่ไหมวะ
คิดเลข คิดเลขสิ อันนี้ได้สอง สองคูณห้าสิบได้หนึ่งร้อย
ได้ห้าสิบครับ
ร้อยคูณศูนย์จุดห้าได้เก่งมากได้ห้าสิบคูณสิบกำลัง
ได้ห้าสิบ
ลบห้า
ลบห้าไหมเนี่ย อันนี้ลบเจ็ดถูกไหม อันนี้ลบสองย้ายขึ้นไปเป็นลบ
ลบห้า
ลบห้า ย้ายจุดนิดนึง อันนี้เกิดจากห้าคูณสิบ
ครับ
ถูกไหม ถ้าเราจะเอาแค่ห้าก็จะเป็นห้าคูณสิบยกกำลัง
ยกกำลัง
ลบอะไร
ลบสี่
เก่งมาก ลบสี่เพราะอันนี้คือสิบใช่ไหมสิบคือกำลังหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือสิบกำลังลบห้าใช่ไหม
ลบห้า
มันก็จะได้เป็นสิบ
ลบสี่
หนึ่งลบห้าได้ลบสี่หน่วยเป็น
เทสลา
เทสลาข้อนี้ตอบเท่านี้
ง่ายแต่ว่า
ได้นะ ได้นะนี่ มันยากตรงไหนยากตรงสมการ
โอ้ยสมการที่ง่ายครับ
ลืมมาทีเห็นสมการแล้วลืม
ผมลืมลืมแต่ตัวแปร
เมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราเอาขดลวดมาขดเป็นวงกลมแบบนี้เลย หลายๆรอบ แล้วหา ถูกไหม แล้วหาว่า B ที่จุดกึ่งกลางเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้เราเปลี่ยนใหม่ เห็นสปริงไหม สปริงในปลอกปากกาก็ได้
ครับ
สปริงมันจะเป็นอย่างนี้ ถูกไหม เราจะเอาขดลวดมาขดคล้ายกับสปริง เอาแท่งเหล็กมาแล้วเอามาขดรอบๆแท่งเหล็กไปเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้เราจะเรียกว่าขดลวดโซลินอยด์ เราเรียกว่าขดลวดโซลินอยด์ เช่นเดียวกันเลยกับเรื่องเมื่อกี้ก็คือ
เรียกว่าขดลวดสปริงไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ มันไม่ใช่สปริงไง มันคือทองแดงอะ
อืม
ขดลวดตัวนำทองแดงมาขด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 
มันมันมันก็คือกันครับ
มันในนั้นก็มีขดรอบตะปูเอาไว้อะในตะกร้า
เป็นอยู่ครับ
เนาะ อันนี้พอเรามาขดเสร็จแล้วเขาบอกว่าถ้าเราขดเส้นลวดให้มันเป็นขดลวดโซลินอยด์แบบนี้ แล้วเอากระแสไฟฟ้าไหลผ่านเข้าไป มันก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเหมือนกันกับเรื่องที่แล้ว โดยเป็นไปตามกฎมือขวา นิ้วสี่นิ้วแทน
กระแสไฟ
กระแสไฟฟ้า ส่วนนิ้วโป้งจะแทนทิศของสนามแม่เหล็ก
ทิศทาง
โดยที่นิ้วโป้งชี้ไปด้านไหนต้องเป็นขั้วเหนือ นิ้วโป้งชี้ไปทางไหนเป็นขั้วเหนือ ดูภาพนี้ อันนี้คือประจุบวก ถูกไหม ขีดยาวๆประจุบวก
ครับ
ขีดสั้นๆเป็นประจุลบ กระแสจะไหลจากบวกไปลบมันก็จะไหลมาแบบนี้ ไหลมาตามนี้ เออ พอมันไหลมาถึงตรงนี้มันจะอ้อมไปด้านหลัง ตรงนี้เป็นแท่งเหล็ก นึกออกไหม มันจะอ้อมไปด้านหลังแท่งเหล็ก
ครับ
แล้วก็อ้อมหมุนเกลียวมาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็เกลียวมาด้านหน้า คือมันหมุนด้านหลังอะ นึกภาพออกใช่ไหม แล้วก็มา ถ้าเรามองอย่างเงี้ย จากมุมที่เรามองเราจะเห็นว่ากระแสเนี่ยไหลขึ้นหรือไหลลง
ไม่ขึ้น
มันจะไหลขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมเนี่ย ตามเส้น คุณครูจะวาดใหม่ ใช้สีแดง เห็นลูกศรนะ แปลว่า I มันขึ้น เราก็จะคิดภาพว่าเรากำลังกำนิ้วเราเนี่ยกำลังขึ้น เห็นไหม อันนี้คือแท่งเหล็ก แท่งเหล็กจะอยู่หลังมือพอดี เห็นไหม ลูกศรขึ้นนะคะ เราจะเห็นว่านิ้วโป้งเราไปด้านไหน
ดูโป้ง
ซ้าย
ไปด้าน N
ไปด้านซ้าย ไม่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าอะไรคือ N นึกออกไหม
อ๋อไปด้านซ้ายครับ
แปลว่าเราไปด้านซ้าย แปลว่าฝั่งซ้ายต้องเป็น
เหนือ
N ถ้าเราวาดภาพให้เพื่อนเห็นก็จะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้เป็นเล็บมือ ตอนนี้เราหนูจะเห็นเป็นหลังมือตัวเองถูกไหม
ครับ
นิ้วโป้งจะมาด้านนี้ เพราะว่าแท่งเหล็กจะอยู่ด้านหลังมือเราเนี่ย เรากำแท่งเหล็กนะคะ แปลว่านิ้วโป้งชี้ไปด้านซ้าย ด้านซ้ายเป็น
เหนือ
เหนือ อีกฝั่งก็ต้องเป็นใต้ ในขณะเดียวกัน อ่ะ ถ้าเราดูแบบนี้บ้าง กระแสมันกลับขั้ว เอาบวกมาไว้ฝั่งขวา
อย่างนี้ครับ
เอาลบมาไว้ฝั่งซ้าย มันจะเริ่มไหลแบบนี้ แบบนี้ด้านที่เรามองเห็นกระแสกำลังไหลขึ้นหรือไหลลง
ไปลงครับ
ไหลลง
กำลังไหลลง ถ้าไหลลงหนูก็ต้องนี่ไง ฝั่งที่เรามองเห็นก็คือไหลลง แล้วจะเห็นเป็นฝ่ามือด้านหน้าตัวเอง นิ้วโป้งหนูจะชี้ไปทาง
ทางขวา
ทางขวา อ่า อันนี้เป็นแท่ง แท่งเหล็ก มือหนูจะกำแบบเนี้ยนะคะ ฝ่ามือจะมาอย่างเงี้ย ชึบ นึกภาพออกนะนี่ จะกำแบบนี้ แปลว่าฝั่งขวามือจะเป็นขั้วเหนือ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นขั้วใต้ ทันไหม
อืม
สมการง่ายมากของขดลวดโซลินอยด์ก็คือ มิว ไอ เอ็น มิว ไอ เอ็น แต่ n ตัวเนี้ยเป็น n เล็ก n เล็กเนี่ยไม่ใช่จำนวนรอบนะ เป็นจำนวนรอบส่วนด้วยความยาว จำนวนรอบส่วนด้วยความยาว เช่น ถ้าเขาบอกว่ามีหกร้อยรอบยาวสองเซน
หารกัน
ต้องเอาหกร้อยรอบมาหารด้วยสองคูณสิบกำลังลบสอง
เหลือสามร้อย
ก็จะเป็นสามร้อยคูณสิบปัดขึ้นไปลบสองปัดขึ้นไปเป็นสิบกำลังสองถูกไหม
ครับ
ก็จะได้ค่า n เล็กออกมา เดี๋ยวเราลองแบบนี้ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเหล็กอ่อนรูปเกือกม้า ตรงนี้ที่เราเห็นเราเรียกว่ารูปเกือกม้า เคยเห็นพวกสะพานหรือว่าแยกที่เป็นเกือกม้าก็จะมีลักษณะแบบเนี้ย แยกที่รถมันวิ่งกลับรถแหม
ครับ
เออ อันนี้ก็เรียกว่ากลับรถตรงเกือกม้าใช่ไหม อันนี้เราเรียกว่ารูปเกือกม้า มีสายไฟพันอยู่ดังรูป ตรงนี้ใส่สวิตช์ไฟเข้าไป ตรงนี้เป็นสวิตช์ ตอนนี้เราเรียกว่าสวิตช์เปิดหรือสวิตช์ปิด
ปิด
เปิดเนี่ยมันอาออก
เออเปิดเนาะนะครับเปิดเปิดครับเปิดเปิด
อืม
เปิดมาเปิดมา
ถ้าสวิตช์มันเปิดแปลว่าวงจรเปิด ถ้าวงจรเปิดเนี่ยมันอ้าออกถูกไหม ไฟมันวิ่งผ่านได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ แปลว่ากระแส ถ้าเราเอาหลอดไฟมาใส่ไฟจะติดไหม
ปิด
ไม่ติด ก็มันอ้าเนี่ยมันวิ่งไปไม่ได้ถูกไหม
อ๋อผมผมผมว่าปิดเนี่ยผมว่าปิด
เออมันจะปิดถูกไหม แต่ว่าถ้าเรา
เออ
สวิตช์มันงับลงมานี้วงจรปิด วงจรปิดคือไม่มีรอยรั่วอะไรเลย ไฟสามารถไหลครบวงจรหลอดไฟก็จะสว่าง อันนี้พูดให้ฟัง ตรงนี้จะเป็นขั้วบวก อันนี้ขั้วลบ อ่ะกระแสไหลมา ฟึบ ซูมเลยอ่ะ ซูม เขาถามว่าจุด A เป็นขั้วอะไร จุด B เป็นขั้วอะไร อ่ะกระแสไหลมาไหลมา ไหลมาจากบวกเนาะ ไหลไป ลงมาข้างล่าง อ่ะอ้อม พึบ อ้อมไปด้านหลัง อ้อมไปด้านหลัง อันนี้ทำสิ ลองทำสิ เราจะเห็นว่ากระแสลงหรือขึ้น
ลงครับ
ถ้ากระแสลง ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวๆแล้วกัน ถ้ากระแสลงจะได้แบบนี้ อันนี้เป็นกระแสลง
โอ้
ถ้าลงปุ๊บ เอามือขวากำ ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ย เรากำลังกำปากกาแทนเนาะ เพราะว่าเราเข้าไปกันกำรูปไม่ได้ ด้านหน้าที่เราเห็นเล็บ เราจะเห็นฝั่งเล็บตัวเอง เห็นฝ่ามือตัวเอง นิ้วโป้งหนูจะชี้ไปทางขวาแบบนี้ สี่นิ้ว
ง่ายๆนี่เป็น
นี่นิ้วโป้งหนูจะมาแบบนี้ ถูกไหม
ครับ
เออ ฝั่งนี้ที่เห็นก็คือจะเป็นแท่ง นิ้วโป้งชี้ไปด้านไหน แปลว่าด้านนั้นเป็นขั้ว
เหนือ
เหนือ
เหนือ แปลว่าจุด A เป็นเหนือ ได้ไหม
ได้ครับ
ทีนี้มาถึงตรงนี้แล้ว มันยังไหลต่อนะ ฟึบ เอามันไหลไปข้างหลังนะนี่ วาดผิดไหลไปข้างหลังปุ๊บ กระแสกำลังทำไง
ขึ้นไหลขึ้น
อ่ะ กระแสมันกำลังขึ้น ถ้ากระแสกำลังขึ้นหนูจะจับยังไง
แบบนี้ครับ
อันนี้เป็นแท่งเหล็ก ฝ่ามือหนูจะเห็นหลังมือตัวเอง ใช่ไหม จะเห็นหลังมือตัวเอง แล้วก็สี่นิ้วจะไปด้านหลังแบบนี้ อันนี้เป็นนิ้วด้านหลังมือ อันนี้คือนิ้วโป้ง นิ้วโป้งจะชี้มาทาง
ซ้าย
ทางซ้าย แปลว่าบริเวณนี้ต้องเป็นขั้ว
เหนือ
เหนือ แปลว่าจุด B เป็นขั้วอะไร
ใต้
จุด B เป็นขั้วใต้ ฝั่งนี้เป็นขั้วอะไรนี่
ใต้
ขั้วใต้ ดังนั้นจุด A ตอบขั้ว
เหนือ
เหนือ
เหนือ ก็ตอบไปเลยว่าจุด A เป็นเหนือ จุด B เป็นอะไร
ใต้
เป็นใต้ เขียน เขียนเป็นภาษาไทยอ่ะ จุด A เป็นขั้วเหนือ จุด B เป็นขั้วใต้ อันนี้ให้ดูแบบเร็วๆ ทีนี้ข้อสองลองคิดเอง พลอยชมพู หนูคิดเดี๋ยวนี้
ผมลงปั๊บ
ดูซิว่าตรง A เป็นอะไร
A
เอียงใต้ครับ
A เป็นใต้
มันกำลังขึ้นหรือลง
ขึ้น
ขึ้นครับ
อันนี้ขึ้นหรือลง พลอยชมพูอันนี้ขึ้นหรือลง
ไปถามถามอันนี้ก่อน
นี่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือมันกำลังขึ้นถูกไหมเนี่ยมันกำลังขึ้นมา กำลังขึ้นมา ถ้ามันขึ้นปุ๊บฝั่ง A เป็นขั้ว
ใต้
ใต้
ใต้นะ เพราะว่ามือเราจะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้วโป้งจะชี้มาด้านนี้ เห็นหลังมือตัวเอง ฝั่งนี้จะเป็นขั้ว
ใต้
ใต้ ฝั่งนี้จะเป็นขั้ว
เหนือ
เหนือ อ่ะ รูปที่สองพลอยชมพูกระแสมันกำลังขึ้นหรือลง
บี
นี่
ลงหรือขึ้น ใช่ไหม มันจะไหลมาอย่างนี้ใช่ไหม อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็มาอย่างนี้ มันกำลังไหลลงมาตามเส้นลวด ถ้าไหลลงปุ๊บ หนูจะเห็นฝ่ามือตัวเอง ไม่ใช่หลังมือละ เห็นฝ่ามือ
เป็นใต้ที่กัน
นิ้วโป้งชี้ไปทางซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวา
แปลว่าฝั่งขวาต้องเป็นขั้ว
เหนือ
เหนือ
เหนือ แปลว่าฝั่ง B ต้องเป็นขั้ว
ใต้
ดังนั้นจุด A กับจุด B ต้องเป็นขั้ว
ใต้
ตอบข้อไหนตอบข้อสอง
ตอบข้อสอง คือง่ายเดี๋ยว
ง่ายอยู่ เวลาข้อสอบมหาลัยออกออกแบบนี้
โอ้ง่ายเกิน
ไม่ได้ออกคำนวณ ไม่ออกคำนวณเท่าไหร่
สบาย
อันนี้ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือข้อสอบ N สมัยก่อน
โอ้คือง่ายกันนี่
ข้อสอบเข้ามหาลัยสมัยก่อน ดูซิจุด x y z เนี่ย แต่ละจุดเป็นขั้วอะไรของแม่เหล็ก
X เป็นเหนือ
ก่อนอื่นหนูต้องรู้ก่อนนะว่ากระแสมันไหลจากตรงไหนไปตรงไหน
X เป็นเหนือครับ
เออ
มันขึ้นไป ขึ้นไปปึ๊บกำเป็นเหนือ อันนี้ปึ๊บ Z อยู่ใต้ X เป็นเหนือ Z เป็นใต้แต่ว่า Y อยู่กลาง
ดูดีๆนะ ค่อยๆไหลอ่ะ
Z ก็เป็นเหนือ
ค่อยๆ ค่อยๆดูดีๆ
ปึ๊บบัว
เหนือเหนือ
อันนี้เป็นบวกถูกไหม อันนี้เป็นลบ มันไหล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  ค่อยๆ เวลาเราทำข้อสอบพยายามค่อยๆไล่ไปนะ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ขึ้นหรือลง
ขึ้น
ขึ้นครับ
ขึ้น
เป็นเหนือ
วาดใหม่
เป็นเหนือ
ฝั่งนี้ขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้น
X เป็นเหนือ
อ่ะพอมันขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้มันอ้อมไปด้านหลัง แล้วก็ขึ้นมาข้างบนแบบนี้ มาปุ๊บ อ้อมไปด้านหลัง อันนี้กำลังอะไรนี่
ลงครับ
ลงหรือขึ้น
ลง
เกิดกล้องแปลว่าตรงนี้มันกำลังลง
ลง โอ้เป็นเหนือทั้งสองครับ
อืม
เอาแล้ว y ล่ะทีนี้
ไม่ไม่รู้
ฮะ
y เป็นอะไร
ว่าเป็นใต้ครับ
ถูกต้อง หนูก็ลองกำ
ใต้
อันนี้เป็นขดลวดใช่ไหม กำปุ๊บ ไปด้านไหน ไปด้าน x แปลว่า x เป็น
เหนือ
เหนือ ไปดูด้านนี้บ้าง ตัว z เราเนี่ยกำลังลง
Z
เราจะเห็นฝ่ามือตัวเองกำลังกำอยู่ กำปลายนิ้วชี้ชี้ลงมาหาข้อมือเนี่ย นิ้วโป้งจะชี้ไปทางขวา แปลว่าตัว z ก็เป็นเหนือ
เหนือ
ตรงข้ามเหนือต้องเป็นอะไร
ใต้
เออ ดังนั้น y ก็เป็นใต้หนูก็จะรู้ว่า
ใต้
x เป็นเหนือ y เป็นใต้ z เป็นเหนือ
แค่นี้เหรอครับ
เท่านี้ หาแค่นี้ โอเคไหม
ขอต่อไปครับ
ปล่อยนี้นะครับ
ข้อสุดท้ายเอา ข้อสุดท้ายเอา วันนี้เราจะเรียนแค่นี้ ข้อสุดท้าย ขดลวดโซลิน